อย่างจนต้องหลุดยุ่นเจอบอด้ยห็นน้องอย่างกายอายจนละเมอเลอเบังแต่น้องผู้เดียวกะลา่นเสียวจนเอิมมาเจอเท่าเป็นอันเดิน มาแล้ว,ม,ลวมือนี้แหละเรื่องรล้าทุกอย่างมันจะจบลงเห็มันเหลือไว้เพียงจะเท่าทานอันมันมาไปตั้งแต่เศร้าได้ซ้ำนี้นี้น่อยปั่นเหีียวหมด เสียไม่เห็นอย่างพอนี่โอ้ยเจ้าบ่ขาไปซื้อกลับไปซื้อเลยเดียเ๋ยวเนคิวตังต้งแต่ห้องมองเศร้าคนได้สำนี้แหละแล้วบุาวามีหนทางอื่นเลยวะยอมไปทุกปั๊มไปทุกปั๊มเรืออาดเป็นยอนจิตศาสตร์ เราวานะจะเอาเงินมาซื้อน้ำมันไงจะมาจุดส่วนซานคือซื้อดหลายคันรถเพราะว่าเก็บเงินไว้เฮ็ดของกันไหมทถอะแต่เขาไม่แผ่นสองนะเป็นหนึ่ง <_ d ick> แต่ใช้เวลานิดนึงนะ บ่เครื่องปีกะปีหนึ่งขัง้นัรกก็ไปตั้งลักก่อน นต้องหลุ่ยุ่นเจอป่อดเห็นน้องอย่างกายอายจนละมือ